บอกว่าในสวงสวรรค์เนี่ย นะครับอาหารที่เราจะได้รับประทานในสวงสวรรค์วะละฮมิฏอยริมมิมมายชตะฮูนก่อนวะละฮมิฏอยริมมิมมายชตะฮูนวะละฮมินก็คืออะไรครับเนื้อเราจะได้กินเนื้อที่เราปรารถนาแต่ก่อนที่จะกินเนื้อนี่ในสวรรค์กินอะไรก่อน วะฟากิฮะติมมิมมายะตะค็อยรุนฟากิฮะแปลว่าอะไร ผลไม้ในสวรรค์นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูกินผลไม้ก่อนวะฟากิฮะติมมิมมายะตะค็อยรุนผลไม้อะไรก็แล้วแต่ที่เรา เลือกเราอยากจะกิน เราสามารถเลือกได้ ในแง่ของสาธารณสุข เห็นไหมปัจจุบันนี่เขาวิจัยแล้วพบว่า เวลาเราจะกินอาหารนี่รับประทานอาหารหนักก่อน ตามด้วยผลไม้หรือผลไม้ก่อนตามด้วยอาหารหนัก ฮะถ้าเรากินปกตินี่คนทั่วไปชอบกินอะไรก่อนกินอาหารหนักก่อนแล้วกินข้าวก่อนแล้วตามด้วยผลไม้ใช่ไหม แต่ในแง่ของการวิจัยทางสาธารณสุขพบว่า กินอะไรก่อนครับดี กินผลไม้ก่อนเพราะมันจะย่อย มันจะทำให้ มันเราย่อยนะในท้องเราแล้วก็รับประทานอาหารหนัก แก้ปวดก็เหมือนกันเราทานได้ก่อนล่ะอินทผา อินทผลัมเสร็จแล้วก็ไปอาหารหนักนี่คือวิทยาปัญญาของอัลกุรอาน ความมหัศจรรย์ของอัลกุรอาน นะครับแต่ละตัวแต่ละประโยคมีอะไรครับมีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญาเพราะอัลกุรอานมาจากใคร มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างเราและทรงสร้าง มนุษยชาติทรงสร้างจักรวาล ร็อบบุลอาลามีน